ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาโซนแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์และราคาล่าสุดหากคุณชื่นชอบรถยนต์ฝากกดติดตามช่องคาโซนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับกระบะพันแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Mitsubishi Triton ที่มาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเดิม Mitsubishi Triton 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดตั้งแต่หัวจรดท้าย กระจังหน้าใหม่ทรง Dynamic Shield ขนาดใหญ่รับกับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวเสริมความดุดันด้วยไฟ DRL ที่ดีไซน์ให้เป็นแนวตั้งให้ความรู้สึกบึกบึนและสปอร์ต ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ผสมผสานความแข็งแกร่งและความโฉบเฉี่ยวได้อย่างลงตัว ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ของกระบะสายลุยที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนท้ายขนาดใหญ่เพิ่มความสะดวกในการใช้งานแบบออฟโรด ด้านขุมพลังไทรทัน 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบ คู่ให้พละกำลังสูงสุด 204 แรงม้า และแรงบิด 470 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อ Super Select 4WDII พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลายรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและเส้นทางออฟโรด ด้านระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกกนกคู่ ด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง พร้อมตอบสนองทุกสภาพถนน และตอนนี้เราไปดูกันว่าในห้องโดยสารของไทรทัน 2025 มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ Now let's stepping inside ภายในของ Mitsubishi Triton 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบาย วัสดุภายในมีการใช้วัสดุนุ่มหุ้มเบาะหนังแท้พร้อมการเดินตะเข็บอย่างประณีต แผงคอนโซลหน้าออกแบบให้ดูทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา มาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งด้านหน้าปรับไฟฟ้าส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง รองรับการโดยสารได้อย่างสบายแม้ในการเดินทางไกลไทรทันรุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยระดับสูงเช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ในด้านราคานั้น Mitsubishi Triton 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นที่รุ่น Double Cab 2WD GLS ราคาเริ่มต้นประมาณ 750,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุด Double Cab 4WD GT Premium ราคาประมาณ 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบขับเคลื่อนที่เลือก นับว่าเป็นกระบะที่คุ้มค่าทางด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานทั้งในเมือง หรือออกทริปต่างจังหวัด Mitsubishi Triton 2025 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาโซนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ